ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้เป็นชุดขายดีหนึ่งชุดชุดนี้ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างในชุดเดียวครับไปถึงลูกค้าเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยชุดนี้ครับมาชมกับชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมชุดนี้ประกอบด้วยครับนี่ที่เด็ดเลยครับ Power เอ บี หกร้อย สี่ อาร์ ครับเป็น Power ที่มีคอร์สในตัวครับไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมครับไม่ต้องมี volume อะไรมากมายครับผมสำหรับชุดนี้ครับต่อมาครับนี่ไมค์ลอยหนึ่งเครื่องครับตัวใหญ่เลยนะครับไมค์ลอยตัวนี้ก็สามารถจูนคลื่นได้ครับผมครับสามารถจูนคลื่นหนีกับคู่แข่งตรงข้างได้เลยสำหรับไมค์ลอยตัวนี้ครับผมต่อมาครับนี่ปลั๊กไฟหนึ่งตัวอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับรวมทุกอย่างเข้ามาตรงนี้ทั้งหมดว่าเป็น power ไมค์ลอย mix เสียบเข้าชุดนี้ชุดเดียวครับแล้วก็ไปเสียบไฟเส้นเดียวดังเลยสำหรับชุดนี้ครับต่อมาอุปกรณ์สำคัญหนึ่งตัวครับนี่ครับ mix ครับผมตัวนี้ก็รับสัญญาณทุกอย่าง control ทุกอย่างว่าเป็นเปิดเบสเปิดกลางเปิดแหลมครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดว่าเป็นเปิดเพลงครับเสียบไมค์บลูทูธเอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับผม mix ตัวนี้ประกอบด้วยระบบบลูทูธครับนี่ครับสามารถเปิดเพลงไร้สายได้เลยครับผมต่อมาครับระบบต่อมา อี คิว ครับมี อี คิว หนึ่งตัวครับสำหรับ control เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมครับต่อมาฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันครับคือเอฟเฟกต์ครับนี่ครับมีเอฟเฟกต์ในตัวเช็คทดสอบ เช็ค นี่ครับมีระบบเอฟเฟกต์ Echo ในตัวนี้ทุกอย่างสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมชุดนี้ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมพร้อมด้วยอุปกรณ์ rack ครับผมครับอุปกรณ์สายเราต่อให้ทุกอย่างครับไปถึงบ้านลูกค้าเสียบไฟเส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมทางด้านของพลังตู้ครับชุดนี้จะมีตู้ให้เลือกอยู่สองแบบครับผมลูกค้าต้องการแนวดุดันแนวแข็งๆครับแนะนำเทอร์โบครับถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบดุดันเบสแข็งๆแนะนำเลยเทอร์โบตัวนี้ครับแต่ถ้าใครชอบแนวสไตล์นิ่มๆฟังแบบผ่อนคลายกระเดื่องลูกใหญ่ๆครับแนะนำเลยครับนี่ W ครับชุดนี้ก็ถือว่าได้ตู้สองแบบเลือกตาม choice ลูกค้าต้องการได้เลยครับเสียงกลางครับยังคงเป็น เอ บี สิบสอง สองใบครับตัวนี้เป็นเสียงกลางที่ขายดีมากครับผมครับดอกกลางสองนิ้วหนึ่งดอกแหลมใหญ่หนึ่งดอกในตู้ครับผมงานทุกตัวเป็นงานไม่อัดทั้งหมดสามารถตากแดดตากฝนได้สำหรับตู้ชุดนี้ไม่ต้องกลัวไม้แตกไม้ผุงานเป็นงานไม่อัดทั้งหมดสีเป็นสีระเบิดทั้งหมดครับผมครับถูกน้ำน้ำเด้งออกสำหรับสีตัวนี้ครับผมครับไปมาทดสอบฟังเสียงกันกับชุด สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ
ว่าเป็นของพี่แต่ตามน้องเดียวเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเอาบีบเขาพัดเนื้อนวลคงสุขี รักน้อรักถูกรักน้อคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจที่แรกมันบ่หอดครับผม ทานตะวันจะอยู่ในทางตะวัน วันทบอนพระเขาพิงวอนใจเจ้าคงเปลี่ยนก็ลืมแต่อายไปสิ้นหัวเหลือแม่แก้มเหลือกันยังเสือของเขาขอเธอทั้งความสุขบ่มีระเบือนคนคนอายแน่ก็แล้วแต่ ครับฝากพี่น้องเข้า ขอความกรุณาพี่น้องชิดขวาน้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตตัวท่านเองนะครับ เชิญเชิญ โอ้ยนอนไอนอนไอตายตายแท้หัวใจเป็นแผลดินเสาพงไม่คมคงไม่เยยบังไฟห้องสภาไปกว่าหนาหอดประมาณจักคำจังใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันหมดถึง จึงเสียเจ้าให้เขาไม่คลองน้ำตานองเสียน้องคนจนลืมคนคำเลยน้ำตาย่อยลักแนมเจ้ายิ้มแย้มอายไปผู้นั้นสมเจ็บกระผมตั้งในละเอียดไข่ใจทอ ได้แต่งอ
ทดสอบ ครับก็ผ่านไปการทดสอบเสียงครับสังเกตไหมครับผมเทอร์โบ ลูกกระเดื่องจะเป็นคมๆชึบชึบชึบเลยครับสำหรับตู้ W ครับกระเดื่องจะเป็นลูกอ้วนๆเบสกับแบบกระจายกระจายครับผมแล้วแต่แนวชอบครับชุดนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับพร้อมด้วย เอ บี ร้อย ซี อาร์ หนึ่งแท่นไมค์ลอยครับปลั๊กไฟมิกชุด rack อุปกรณ์สายต่อครบทุกอย่างครับพร้อมด้วยทางเลือกตู้สองแนวครับชอบแข็งเทอร์โบครับชอบนิ่ม W สลับชุดนี้พร้อมด้วยเสียงกลาง เอ บี สิบสอง สองใบสลับชุดนี้ออกงานได้ด้วยฟังเพลงอยู่บ้านได้ด้วยได้ครบจบในชุดเดียวครับขอบคุณครับผม